ความจริงผมไม่ใช่นักพูดครับ พูดไม่เป็น ขึ้นธรรมะก็ไม่เป็นฟังแต่ผู้อื่นคุยตัวเองคุยไม่เป็นหรอกครับ <laughs> พระเดชพระคุณท่านก็ยุให้ผมคุย เดี๋ยวผมประลบสักนิดหนึ่งก่อน ว่าคุยนี่ผมนี่ก็ เนี่ยก็ลำบากอยู่ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มานี่ก็ล้วนแต่ เป็นผู้มีความรู้สูง จะว่าพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ก็ได้ แต่จะไปผมคุยเนี่ยไม่รู้จะคุยอะไรผมมองแล้ว มันไม่มีอะไรจะคุยเพราะทุกอย่าง พวกท่านทั้งหลายก็รู้แล้วทั้งนั้น ไอ้สิ่งที่แล้วมาคุยสั้นๆซากๆก็รำคาญครับ มันรำคาญ เพราะนั้นก็ อาจจะถึงแม้พระเดชพระคุณท่านนิมนต์ก็จะลองดูคุยสักนิดหนึ่งพอเป็นพิธีครับ ผมก็ต้องขอโอกาส พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปริยัติเมธีด้วย และก็พระเถรานุเถระทั้งหลายและเพื่อนสหธรรมิกด้วย แล้วก็ท่านศาสตราจารย์ดร.ปรีดีเกษมทรัพย์ และท่านที่ปรึกษาของท่านรัฐมนตรีช่วยด้วย แล้วก็คณะแม่ชีทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลายด้วย คือวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเทศไม่ได้ตั้งใจจะพูดก็ไม่ได้คิดอะไรมาเลย ก็จะมาใช้ปฏิภาณคุยเลยก็รู้สึกว่าจะไม่น่าฟัง แต่ยังไงก็จะขอเล่าอะไรสักเล็กน้อย เพราะพระเดชพระคุณท่านคุยทางกันแล้วว่า เคยไปที่ไหนบ้างเคยอยู่ที่ไหน ผมก็บวชที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นแหละครับ ปีพ.ศ. 2487 ผมก็ไปอยู่กับหลวงปู่มั่นพุทธเถระ หลังญี่ปุ่นจะเข้าเมืองไทย ตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงสมัยนี้ก็รวมเป็นเวลา 42 ปีครับ ก็นานโขเหมือนกัน และผมก็เป็นผู้มีโชคดี หรือว่ายังไงไม่ทราบเลยนะครับแต่ผมก็คิดว่าผมเนี่ยเป็นผู้มีโชคดี เพราะผมได้ไปเจอหลวงปู่มั่นพุทธเถระยังมีโอกาส ดูปถากปถัมภ์ท่านอยู่ ขาด6 ปีไม่กี่วันแล้วครับก็ถือว่านานพอสมควร แล้วก็มีบรรดาพวกเณรๆทั้งหลาย ซึ่งผมเป็นหัวหน้าใหญ่ ก็อยู่ด้วยกันหลายองค์ครับอุปถากที่นั้น ผมก็ได้อุปถากประถมท่านดูพฤติการท่าน ก็รู้สึกว่าหลวงปู่มั่นพุทธเถระนี้ เป็นที่น่าเคารพกราบไหว้บูชาเหลือเกินครับ ท่านเป็นพระมหาเถระผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นผู้มีความประพฤติดีปฏิบัติชอบ ถ้าใจผมว่า ให้ยกย่องผมก็คงจะยกย่องว่า สมควรจะยกย่องเป็นพระอรหันต์ สำหรับในสายตาและก็การพิสูจน์ของผม ผมเป็นคนสันดานไม่ดีครับ ชอบติคน ชอบมองหาอะไรต่ออะไรต่างๆส่วนใหญ่นี้ไม่พ้น เก็บไม่มิดกิเลสออกมาให้ผมเห็น แต่สำหรับหลวงปู่มั่นพุทธเถระผมยอมรับ6 ปีนี่ไม่ใช่เบาเลยครับ ผมพยายามจับลักษณะกิเลสจะออกมาไม่มี มีแต่คุณธรรม มีแต่ความเมตตาปราณีแก่ศิษยานุศิษย์ ที่เข้าสู่สำนักอยู่ตลอดเวลา ไม่มีตรงไหนซึ่งเป็นที่น่าติ ยิ่งวินัยแล้วก็ยอดเยี่ยมครับ ยอดจริงๆผมจึงยอมรับว่าพระในประเทศไทยนี่ ผมเคยไปอยู่หลายองค์หลายแห่ง ซึ่งเขาลือๆแล้ว ไม่จุใจ เหมือนหลวงปู่มั่นพุทธเถระ ไปอยู่ไม่กี่วันกิเลสมันออกมาทีละตัวสองตัว ครับมีหลวงปู่มั่นพุทธเถระองค์เดียวซึ่งผมยอมรับว่าประเสริฐที่สุดครับ และผมก็วนเวียนอยู่ในคณะลูกศิษย์ของท่านหากในเมื่อไม่มีท่านแล้วนะครับ12 ปีครับศึกษาอยู่ที่นั้นนะครับ ทีนี้ ผมจะเล่าเรื่องแปลกๆอะไรให้ฟัง บรรดาพวกท่านทั้งหลายก็อาจจะได้ยินมาแล้วก็อาจจะเป็นได้ หรืออาจจะยังไม่ได้ยินก็มีนะครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องแปลกอันหนึ่งให้ฟังว่า ผมไปที่ไหนก็แล้วแต่ ครูบาอาจารย์มักจะเทศให้ฟังเสมอว่า ของจริง อยู่เหนือสมมุติอยู่เหนือบัญญัติ ถ้าอะไร ยังอยู่ในสมมุติบัญญัติอันนั้นยังไม่ใช่ของจริง และนี่ผมรู้สึกว่าไปที่ไหนก็ได้ยินได้ฟังเข้าหูตลอดเวลาว่า เอ๊ะทำไมครูบาอาจารย์ถึงพูดว่า ของจริง หรือธรรมะชั้นอุกฤษชั้นสูงเนี่ย ต้องอยู่เหนือสมมุติบัญญัติ ถ้าอะไรยังอยู่ในสมมุติบัญญัติอันนั้นยังไม่จริง สิ่งที่เราจะรู้จริงๆมันต้องเหนือสมมุติบัญญัติ ผมได้ยินมาตั้งแต่เป็นสามเณรจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา42 ปี หากได้ยินอยู่อย่างนั้น แต่ทำไมทิฏฐิมานะของผมไม่ยอมรับ ว่าคำพูดนี่ถูกต้อง ผมอยากจะอาราธนา นิมนต์ท่านผู้รู้ทั้งหลายวิเคราะห์พิจารณาว่า คำพูดอันนี้ถูกต้องละหรือ จริงละหรือ ผมอยากอาราธนานิมนต์ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ได้พิจารณา เพื่อเราจะได้พิจารณาดูว่าหากในเมื่อคำพูดนี้ไม่จริง เราจะไม่ได้พูดต่อไป หรือหากเห็นว่าคำพูดนี้จริงเราก็จะได้พูดต่อไป ส่วนใหญ่ อะไรก็แล้วแต่ มักจะจำคำพูดผู้อื่นไปพูด ด้วยการขาดการไตร่ตรองพิจารณา หรือหากว่าผมเนี่ยมันผิด หรือผู้พูดทั้งหลายเหล่านั้นผิด ผมอยากให้ผู้รู้ทั้งหลายพิจารณาดู ผมเองบำเพ็ญมา42 ปี ในระหว่าง10 ปีตัดสามเณรออกคือเป็นพระ ผมมีความพยายามมากแทบจะไม่พูดกับใคร นอกจากครูบาอาจารย์ ผมมีความพยายามสูง ดำเนินของผมทุกลมหายใจเข้าออก มีสติสัมปชัญญะ อยู่ตลอดทุกกิริยาการผมกลั่นกรองเป็นอย่างดี ผมไม่เคยเผลอเลอเผลอตัวดำเนินอยู่ถึง10 ปี จนกว่าผมจะบังคับจิตของผมให้ยอมรับสภาพความเป็นจริงได้ จนผมเกิดความสบาย สามารถปล่อยวางอะไรบางสิ่งบางอย่างได้แต่ผมไม่สู้จะสูงนัก แต่ผมก็สบายเหลือเกินดีเหลือเกิน แล้วผมก็ติดตามคำพูดคำนี้มาเสมอว่า เท่าที่ผมบำเพ็ญมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แหละ ผมก็ทดสอบเสมอว่า ไอ้ของจริงๆเนี่ยมันอยู่เหนือสมมุติบัญญัติเนี่ยมันคืออะไร ผมก็ติดตามคำพูดอันนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ยิ่งลึกเท่าไรยิ่งเห็นเท่าไร ผมก็ยิ่งไม่เชื่อคำพูดนี้ว่ามันถูก ผมเชื่อคำพูดนี้ว่ามันผิด คงจะเผลอพูดโดยการพูดต่อๆกัน ด้วยการขาดการพิจารณาไตร่ตรอง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อะไรครับมันเกินสมมุติบัญญัติไปคืออะไร ผมก็อยากจะทราบว่าอะไรกันแน่ การบำเพ็ญเบื้องต้นนะครับ ไอ้ของจริงคืออะไร ของจริงก็คงจะเกินสภาพความเป็นจริงไปไม่ได้ครับ แต่เวลานี้ เรารู้แล้วก็ใจฝืนสภาพความเป็นจริง สภาพความเป็นจริงของเขาเป็นอย่างนี้ แต่มันมองฝืนไปอย่างนั้น ที่มองฝืนไม่ใช่เรามองกิเลสมันมองนะครับ ถ้าธรรมะมองมันมองไปอีกมุมหนึ่ง กิเลสมันมองมันมองไปอีกมุมหนึ่ง มันคนละมุมกัน กิเลสมันมองไปไง มองไปเพื่อความสวยงาม เพื่อความน่ารัก แต่ธรรมะมองไป เข้าสู่ไตรลักษณ์ สภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และสภาพของความไม่สวยไม่งามไม่น่ารักไม่น่าใคร่ มันสุดแท้แต่กิเลสนำพามันสุดแท้แต่ธรรมะนำพา นะครับ หากในเมื่อ พวกเรายังหลง สิ่งเหล่านี้ตามรูปของกิเลสมันหลอกและชวนอยู่ เราก็ไม่มีโอกาสจะเห็นของจริงได้ คำว่าของจริงคือไตรลักษณ์ สภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ก็คือตัวของเรานี่เอง เอาตัวของเรามาว่ากันแล้วต้องค่อยเคลื่อนไปหาผู้อื่นสัตว์อื่นและวัตถุอื่นๆต้องให้เห็นอันนี้ แต่ไม่ใช่มันเห็นด้วย สัญญารู้ด้วยสัญญา เห็นด้วยใจยอมรับสภาพจริงๆลองดูสิให้มันเห็นดู แล้วสิ่งที่มันเห็นสิ่งที่มันยอมนั้นมันเหนือสมมุติหรือมันไม่เหนือครับ มันก็คือสมมุติบัญญัตินั่นแหละ แต่ว่าเราต้องเข้าใจตามสภาพความจริงของเขา แต่เข้าใจนี่ไม่ใช่เราคำนวณเอาเราเดาเอาจิตของเรายอมจริงๆ แต่เวลานี้รับรองว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายจะรู้ทุกองค์ สภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาย่าปากคอก พูดกันติดปากติดคอ แต่ใจของพระคุณท่านยอมรับแล้วหรือ ว่าสภาพอันนี้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตายอมรับแล้วหรือยัง นี่แหละครับสำคัญ เพราะนั้นพระกรรมฐานทั้งหลายเนี่ยมุ่งต้องการให้จิตยอมรับ จึงได้หาอุบายวิธีรอบด้าน การบำเพ็ญก็สร้างตปธรรมขึ้นมาครอบคุมจิต แม้นว่าไปเห็นสิ่งต่างๆอันที่จะก่อให้เกิดความเศร้าสลด น้อมนำมาพิจารณายัดเยียดให้จิตยอมรับ เอาไปเรื่อยๆ แทบจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นในโลกในยุคสมัยที่บำเพ็ญอยู่อย่างผมเป็นต้น พยายามอยู่ตลอดเวลา สร้างอำนาจส่วนบังคับขึ้นมาตลอดเวลา จนคุมจิตของตัวเองเนี่ย ให้อยู่ในจุดที่ตั้งนี้อย่างสมบูรณ์ โอกาสจิตและสติ จะหนีหน้าอำนาจส่วนบังคับไปต่อลมสัญญาภายนอกนั้น ยากมากครับภายใน24 ชั่วโมงทุกอย่างคุมแจเลย แม้นว่าการลุกเหินเดินนั่งก็ไม่ได้ปราศจากสติสัมปชัญญะ จะลุกขึ้นจะนั่งลงมองซ้ายและขวาหยิบยกของวางของทั้งสิ้น ต้องกันกองพิจารณา ยัตติเข้าสู่ คำว่าเราเป็นสมณะ กิริยาอาการแสดงออกนั้นจะเหมาะกับความเป็นสมณะหรือลูกพระตถาคตนั้นจะทำยังไง ลุกยังไงถึงจะสวยงามไม่กระเปิงกระปังเป็นที่น่าเกลียด หยิบของวางของเนี่ยหยิบขึ้นมาวางลงไปไม่ดังเนี่ยจะทำยังไง ทุกกิริยาอาการนะครับแม้แต่คำพูด ถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกฟุบขึ้นมาต้องใช้เบรกคือสติยับยั้ง พิจารณาซะก่อนว่าที่มีความรู้สึกวูบขึ้นมา ที่จะให้เราพูดหรือแสดงนั้น เป็นไปเพื่อผลดีหรือผลเสีย เราต้องมากลั่นกรองวิเคราะห์จนละเอียดละออ ดีแล้วถึงได้แสดงออก เพียงอารมณ์วูบเดียวนี่ปล่อยไม่ได้ครับต้องกลั่นกรองทำอยู่อย่างนี้ครับตลอด10 ปีเต็มบริบูรณ์ จิตจำนนอำนาจส่วนบังคับยอมรับ โอปนยิกธรรมสิ่งทั้งปวงเข้ามา เรื่องลักษณะไตรลักษณ์ยอมรับราบคาบจิตยอมรับสภาพความเป็นจริงจิตเปลี่ยนความรู้สึกไปซะแล้วครับ ไม่เหมือนเดิมซะแล้วคนละเรื่อง มองความเป็นอยู่ในโลกนี้ ไม่เหมือนเดิม อยู่ในโลกนี้ไม่เหมือนเดิม คือไม่มีความสุขไม่ดูดไม่ดื่ม กิเลสทั้งหลายซึ่งเข้ามาแทรกนำพาให้เรามอง สิ่งเหล่านี้เป็นไปตามรูปของกิเลสคือสวยงาม ดีอะไรเหล่านี้ โอกาสที่เขาจะมาแทรกลุดหน้าเหล่านั้นรู้สึกว่า ยุบตัวลงไป ไม่ปรากฏขึ้นมา ครับช่วงระยะนั้นขึ้นมาถึง10 ปีของผมอันนี้เราถวาย หรือจะมองในรูปให้มันหนักก็ไปกว่านั้นอีกว่าอะไรหรือซึ่งมันเกินสมมุติบัญญัติ นะครับ การมาพบชั้นหยาบๆซึ่งพูดกันอยู่นี้ เราสามารถแก้ไขได้จิตถึงจะมุดเข้าสู่สมาธิ3ฐานเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดถึงอัปปนาสมาธิได้อย่างละเอียดละออนั้น มันต้องรู้จักการมาพบชั้นหยาบๆได้อย่างละเอียดละออให้จิตยอมรับก่อน ผู้รู้ทุกครั้งเราจะดันเข้าสู่กามภพชั้นละเอียดไม่เดินตามวรรคตามตอนเขานี้เป็นไปได้หรือ อันนี้นะครับ โผงผางเข้าไปดันกันเลยเนี่ยผมว่าคงยากเพราะนั้นต้องเดินไปตาม แถวตามแนวของเขาครับเขามีกฎเกณฑ์อยู่แล้วแน่นอนต้องรู้กามภพหยาบๆมนุษย์หยาบๆของหยาบๆที่เห็นด้วยตาเนี่ยชัดๆอยู่แล้วเนี่ยเรายังมองสภาพความเป็นจริงของเขายังไม่ได้ถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องสมาธิกามภพชั้นละเอียดละเอียดซึ่งจะเข้าไปสู่สมาธิสามฐานสามระดับนั้นเป็นไปได้หรือ และสมาธิสามฐานสามระดับนั้นไม่ใช่สมมุติหรือก็คือสมมุติถ้าไม่สมมุติทำไมจึงจะรู้ ครั้นี้เก่าพิจารณาปัญญาเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไง นะครับ หรือจะไล่ให้ลึกเข้าไปอีกรูปประภพอรูปประภพมันก็สมมุติมาหมดแล้ว นะครับ สัญญาเวทนาจิตตนิโรธก็สมมุติมาแล้วมรรคญาณผลญาณความเป็นอยู่ของ ชั้นมรรคผล หรือนิพพาน ตามรูปลักษณะความเป็นอยู่อารมณ์ทุกอย่างสมมุติมาแล้วครับ สมมุติไม่เป็น พระไตรปิฎกแล้วครับ อะไรสิ่งที่มนุษย์ไม่ไปเห็นแล้วเนี่ยไม่สมมุติบัญญัติไม่มี นะครับสิ่งปุถุชนไปเห็นมาก็สมมุติ แม้นว่าเขาไปสู่ดาวพระจันทร์ไปได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังสมมุติห้วยหนองเมืองคลองเป็นชื่อเป็นนามมาเลยนะครับ แล้วบรรดาผู้เป็นลูกของศาสดาสาวกทั้งหลายไปเห็นก็สมมุติมาแล้ว พระศาสดาไปเห็นละเอียดละออก็สมมุติมาหมด อะไรครับมันอยู่เหนือสมมุติบัญญัติผมไม่ทราบเหมือนกัน ครับ แต่แท้ที่จริงสมมุติบัญญัติเหล่านี้แหละครับขอให้เรารู้เท่า ให้เราเข้าใจตามความเป็นจริงของสภาพทั้งหมดอย่าไปหลง อย่าไปหลงว่านี่สุขนี่ทุกข์ อย่าไปยึดเอาสุขอย่าไปยึดเอาทุกข์ ครับยึดแบบไหน นะครับเราก็ดูเองในเบื้องต้นก็ได้ครับ ปลายมือก็เหมือนกันกับเบื้องต้น ไม่แตกต่างกัน ในเบื้องต้นความสุขของมนุษย์ เราไปยึดไปหลงในความสุขของมนุษย์ เพลิดเพลินในความสุขของมนุษย์อยากจะเอาความสุขแบบโลกีสมบัติเข้ามาเป็นของเรา เนื่องจากว่าเราหรือกูเนี่ยมันยืนอยู่ก็อยากจะดึงสิ่งทั้งปวงมาให้เรา ไม่อยากให้ใครดูถูกเรา อยากให้เขาชมเราอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ครับ ลองมองดูให้ดีๆครับมองดูให้ดีๆอ่านให้ดีๆให้ละเอียดละออครับ อันนี้แหละครับเรามักจะมองกันในรูปแบบนี้ เป็นอย่างนี้ ความจริงเราน่าจะมองให้เป็นรูปของธรรมะมันหนักก็ไปอีกว่า สภาพของความเป็นจริงนั้นคืออะไร ครับ ให้มันชัดเจน เราเวลานี้มันพูดได้ทั้งนั้น ทุกองค์พูดได้แต่ว่าจะยอมรับเราหรือยัง สภาพความเป็นจริงนั้นลองให้ใจยอมรับเลยสิครับ ผมว่าแน่นอน แต่ถ้าที่จริงเรา อย่างว่านะครับ เวลานี้เราไม่ใช่ตัวของเรากิเลสเป็นเจ้านายเรา ทุกอย่างเวลานี้เราอยู่ด้วยอำนาจของกิเลส หรืออยู่ด้วย อำนาจโลกธรรมหรือจะเรียกว่าอยู่ด้วย อำนาจของประสบการณ์ สุดแล้วแต่นะครับประสบการณ์ทำให้เราหัวเราะเราก็หัวเราะ ประสบการณ์ที่เหตุการณ์ทำให้เราร้องไห้ก็ร้องไห้เราไม่ได้เป็นตัวของเรา อะไรมันหัวเราะร้องไห้กับกิเลสมันพาหัวเราะและร้องไห้ เราไม่ใช่ตัวของเราไม่ได้เป็นไทย เวลานี้กิเลสมันเป็นเจ้านายเรา เพราะนั้นมองรูปต่างๆนั้นจึงได้มองเพื่อความสวยความงามเพื่อจะดึงสิ่งต่างๆมาเพื่อเราเพื่อกูเพราะความเข้าใจไม่ถูกต้อง กิเลสทั้งหลายเหล่านั้นมันจูงและกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นมันบัง มันบังจนมองสภาพความเป็นจริงไม่เห็น จึงทำให้เราเนี่ยหลงความเป็นอยู่ในโลก และการหลงอันนี้แหละมันจะต้องมาเกิดแต่การเกิดอันนี้แหละเราจะได้มาประสบ ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงอย่างที่เราเป็นอยู่ ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วอะไรล่ะครับมันจะชวนเรามาเกิดเพราะสภาพความเป็นจริงมันเห็นแล้ว และทุกภพทุกชาติแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ อะไรเราครับจะชวนเรามาเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายมาก็ต้องมาเผชิญความทุกข์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ครับ ถ้าเรามีรูปธรรมะสักนิดหนึ่งเป็นหลักยืนเข้าไปวิเคราะห์แล้วก็รับรองได้ ไม่เห็นหน้าอยากจะมาเกิดอะไรเลยแต่บัดนี้เราละสิครับ กิเลสเป็นเราเราไม่ได้เป็นตัวของเราเองกิเลสมันนำพาเราเหลือเกินเราก็ยอมเป็นทาสของกิเลสนะครับก็มองไปตามรูปของกิเลสตลอดเวลาไม่ปฏิวัติทวนกระแสกัน ให้มันเอากันจริงจังก็สักทีที่ปฏิวัติกันจริงจังเอากันจริงๆอุบายวิธีต่างๆที่จะดำเนิน ที่จะเอาชัยชนะกับกิเลสเหล่านั้นทำยังไงนะครับอุบายวิธีการทำสมาธินั้นๆจนกว่าจิตของเราจะยอมรับสภาพความเป็นจริงแค่3อย่างสภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแค่นี้แหละครับ ประตูที่จะเจาะเข้าไปหาธรรมะชั้นละเอียดนั้น จะโล่งหัวอกขึ้นมาทันทีแต่เวลานี้เรามันเจาะไปไม่ได้ทำไมความเคยชินของจิตเลยสิครับ เพราะจิตของเราไม่ใช่เกิดชาติเดียวนะครับ มันเกิดมากี่ล้านกี่โกฏชาติแล้วครับ และความเป็นอยู่อย่างนี้อย่างนี้มันหากเป็นอย่างนี้ นะครับ ความเกี่ยวข้องในระหว่างเพศตรงข้ามแต่ละชาติมันเป็นอยู่อย่างนี้ มันชินอยู่อย่างนี้ ไอ้สิ่งที่มันชินอันนี้แหละครับมันแกะไม่ออกเพราะมันเคยมา จะไปว่าภาษาอะไรแค่นี้ครับ แค่อาหารการบริโภค ที่เราเคยขบฉัน หรือบริโภคมาตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสสุดแล้วแต่เราอยู่ในภูมิภาคไหน เคยกับอาหารอะไร นะครับ พร้อมทั้งหูด้วย เคยได้ยินมาในรูปแบบไหน นะครับ อย่างอื่นนั้นถึงแม้จะได้ยินก็ดีหรือถึงแม้จะได้ลิ้มรสก็ดีความซึ้งยังไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าไปเจออย่างที่เราเคยชินมาแล้วเนี่ยจะซึ้ง แค่ปัจจุบันที่แค่ปัจจุบันนะ ที่เขาสั่งสมขึ้นมาแค่นี้มันยังติดขนาดนี้ แต่ส่วนที่ความเป็นมาทุกภพทุกชาตินั้นนะมันยากที่จะแก้ไขได้ ถ้าเราไม่เอาจริงๆนะครับ อันนี้ผมว่าอย่างนั้น เพราะนั้นผมอยากจะอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้มีเวลาอันสั้น หมายความว่าเวลาที่จะมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับโอกาสอย่างนี้อย่างนี้น้อยเหลือเกินครับ ในเมื่อพระคุณเจ้ามาได้โอกาสอย่างนี้นั้นผมว่า ไม่ควรคุยกันเล่น ไม่ควรหยอกกัน ไม่ควรตลกโปกฮา ควรตั้งสติสัมปชัญญะ24 ชั่วโมงอย่างป้า ชั่วระยะเวลาเราแค่15 วันนะครับต้องเอาให้จริง กำหนดอยู่ทุกระยะเราจะลุกจะเหินจะเดินจะนั่งจะพูดจะคุยอะไรต้องมีสติเข้าควบคุม กันกองวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยจะค่อยปล่อยออกมา ในเมื่อไม่จำเป็นแล้วก็คุมเอาไว้ พยายามตั้งสติคุม ให้ทำอยู่อย่างนี้เสมอนะครับผมคิดว่า คงจะได้ผลมั่งละครับอันนี้ผมเล่าสู่ฟังมาอย่างนั้น ผมคุยวันนี้ก็รู้สึกมันจะยาวไปผมก็รู้สึกมีความละอายตัวเองว่าตัวเองไม่ใช่นักพูดพูดไม่เก่งด้วย และครูบาอาจารย์เหล่านี้คือพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ ผมถวายในเรื่องอุบายวิธีในเบื้องต้น ที่จะให้เราเข้าใจในเรื่อง กามภพชั้นหยาบๆเรื่องของมนุษย์หยาบๆเห็นด้วยตาแม้แต่ภายในของเราก็เห็น สิ่งที่เราเข้าไปในปากเราเป็นยังไง แล้วตื่นเช้ามันออกมาเป็นยังไงเราก็เห็น ไอ้ของที่เห็นเห็นเรานั้นทำไมมันหายไปเสีย ทำไมไม่มองเข้ามาในสภาพอันนี้ให้มันชัดเจนเข้าไป ว่ามันสวยงามจริงไหม เพราะสิ่งมาหล่อเลี้ยงก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันสวยงามจริงหรืออะไรเหล่านี้ตลอดคนตายคนเจ็บคนป่วยก็เห็นแล้วมันหายไปไหนดึงเข้ามาให้มันเป็นอารมณ์ไหม เอาเข้ามาสอนจิตเราขับช่วงระยะปัจจุบันเนี่ยไม่ยาวเลย พยายามทำอยู่เสมอ ให้มันได้24 ชั่วโมงผมคิดว่าจิตคงจะยอมรับสภาพความเป็นจริงถ้าจิตยอมรับสภาพความเป็นจริงกับความรู้โดยสัญญากับเรื่องจิตยอมรับคนละแบบกัน ความเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของจิตจะเปลี่ยนไกลมาก เพราะนั้นผมขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลาย ที่ได้โอกาสอันดีแล้วมาบำเพ็ญแล้วณสถานที่นี้ ขอให้ตั้งอกตั้งใจ อย่าไปมัวคุยกันฟุ้งซ่านนะครับการคุยกันทำให้ฟุ้งซ่าน ต้องตะล่อมจิตให้อยู่ในวงแคบตลอดเวลาต้องตะล่อมเอาไว้ให้อยู่ในวงแคบตลอด24 ชั่วโมงครับจะไปไหนมาไหนต้องครอบคลุมอย่าเผลอครับผมคิดว่า คงจะได้ผลบ้างพอสมควร ถ้าไม่ตั้งใจจริงๆแล้วผมว่าลำบาก ผ ผมเองเป็นผู้บำเพ็ญยาก10 ปีเต็มบริบูรณ์แทบจะไม่สนใจเลยทั้งสิ้น ผมจึงค่อย มองเห็นลักษณะหน้าตาเขาในเบื้องต้นว่าโอ้ จิตยอมรับสภาพอันนี้แล้วโฉมหน้าของธรรมะที่ผมจะต้องดำเนินผมเห็นชัดเลยทีนี้ลุยกันตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน รวมแล้วเวลาของผมที่ดำเนินมา42 ปีครับไม่ใช่เบาผมก็ได้แค่ผมได้ ผมอวดว่าผมได้นะครับ บางคนก็บอกไม่ควรอวดคนอ้างได้ผมได้แต่ไม่มากนะ แต่ผมทราบซึ้งในคุณธรรมไม่มีอะไรเทียบแล้วครับสมบัติในโลกอะไรจะมาเรียกแลกของผมไม่มีครับ ผมขออุทิศชีวิตขอถวาย หากในเมื่อความดีของผมอันนี้สลายไปนี่ผมตายดีกว่า ผมขอบูชาด้วยการประพฤติทุกอย่างเพื่อเป็นการบูชาประคองความดีอันนี้เอาไว้ และความดีใดยังไม่เกิดไม่มีผมไม่ถอยครับผมลุยของผมอยู่ทุกวันพาพระเนรของผมลุยอยู่ทุกวัน เพราะผมทราบซึ้งในคุณความดีอย่างที่สุดครับ ผมว่า ถ้าว่าพระคุณเจ้าทั้งหมดจะได้ก็เช่นกันดูครั้งสมัยพุทธกาลสิ ผู้สำเร็จทำตามพุทธเจ้าขอทานก็มีเศรษฐีก็มีมหาเศรษฐีก็มี คฤหบดีมหาศาลก็มีพระราชามหากษัตริย์ก็มีไม่เคยเห็นมีใครถอยหลังสักองค์เดียว เพราะฉะนั้นสรุปแล้วธรรมะเป็นของประเสริฐครับ ผมเองผมก็เชื่อว่าผมได้นิดนึงแต่ผมซาบซึ้งเหลือเกินเวลานี้เพราะฉะนั้นผมอยากจะอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายที่ดำเนินเนี่ย ให้ดำเนินเข้าไปเถอะครับแต่ความรู้ผมยอมรับว่ารู้แต่ธรรมะที่เข้าไปถึงนี่ผมยังไม่ยอมรับว่าคุณเจ้าทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงธรรมะ ผมจึงอยากอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติในโอกาสมันมาที่นี้เวลาสั้นแค่15 วันนี้ให้ได้คุณธรรมเนี่ยกลับไปบ้างเถอะครับ เพราะฉะนั้นผมขออาราธนานิมนต์ผมคุยมาก็ยาวเกิน